ครับสวัสดีครับเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับในช่องส่องพระนะครับบายวรากรเสียวงศ์นะครับช่องที่มีแต่ความรู้นะครับเหมาะสำหรับนักนิยมสะสมพระเครื่องนะครับที่เพิ่งเริ่มจะศึกษาและสะสมวัตถุมงคลนะครับในสายของพระท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับหรือวัตถุมงคลสายใต้นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นเหรียญแห่งโชคลาภนะครับพระสีวลีนะครับพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยแปด นะครับพระสีวลีนะครับเป็นเอกแห่งโชคลาภนะครับท่านเป็นหนึ่งในแปดสิบศิษย์เอกของพระพุทธเจ้านะครับ เด่นทางโชคลาภนะครับผู้ใดที่ได้บูชานะครับครอบครองนะครับก็จะมีแต่ความเจริญก้าวหน้านะครับเงินทองเพิ่มพูนนะครับหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนะครับ เหรียญนี้นะครับจะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับจะเป็นบล็อกนิยมนะครับไม่มีผดนะครับเมื่อคลิปที่แล้วนะครับผมได้ทำไปจะเป็นเนื้อ ทองแดงกระไหลทองนะครับซึ่งเป็นบล็อกนิยมเหมือนกันนะครับเหรียญนี้นะครับจะมีทั้งหมดสองบล็อกนะครับ บล็อกนิยมไม่มีผดนะครับและบล็อกผดนะครับทั้งหมดสองบล็อกนะครับให้เพื่อนๆจำให้ได้นะครับนะครับแต่ละบล็อกนะครับจุดการดูนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาไปดูจุดจ่ายตังค์นะครับและเทคนิคการดูนะครับของเหรียญบล็อกนิยมนะครับว่าจุดจ่ายตังค์จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญ พระสีวลีนะครับหลังพระบรมธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเหรียญนี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับรมดำ สร้างในปีพศ สองห้าศูนย์แปด นะครับ เหรียญพระสีวลีนะครับเหรียญนี้จะเป็นบล็อกนิยมนะครับไม่มีผดนะครับเหรียญพระสีวลีนะครับจะมีด้วยกันสองบล็อกนะครับก็คือบล็อกนิยมไม่มีผดนะครับและก็บล็อกผดนะครับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ บล็อกนิยมนะครับว่าเทคนิคการดูและจุดจ่ายตังค์นะครับของพระ รุ่นนี้นะครับ เป็นยังไงนะครับ เบื้องต้นนะครับให้เราสังเกตนะครับ นะครับ เหรียญปั๊มกระแทกนะครับนะครับความคมชัดเห็นไหมครับ ตัว อักขระยันต์นะครับ คมชัดเห็นไหมครับ เป็นแท่งนะครับ นะครับ นะมะพะทะนะครับความคมชัดนะครับ อิสวาสุนะครับ พื้นเหรียญนะครับ เรียบตึงนะครับ โลหะปั๊มกระแทกนะครับให้เราสังเกตนะครับบริเวณพื้นเหรียญนะครับ นะครับทางด้านขวาของพระสีวลีนะครับบริเวณนี้นะครับ นะครับ กับโลหะจะไม่เรียบนะครับ นะครับจะเป็นหลุมนะครับ บริเวณนี้นะครับให้เราสังเกตนะครับ เหรียญนี้ค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆนะครับ เป็นบล็อกนิยมนะครับเหรียญพระสีวลีนะครับ ครับ ต่อมานะครับเรามาดู ด้านหลังนะครับ ครับ ให้เราสังเกตนะครับบริเวณหูเหรียญเห็นไหมครับ นะครับ ครับจุดสำคัญนะครับของ เหรียญพระศิวลีนะครับบล็อกนิยมนะครับให้เรา ดูรูปทรงของหูเหรียญนะครับ นะครับ หูเหรียญนะครับจะมีลักษณะนะครับการเจาะทะลุทางด้านหลังนะครับ มีเนื้อเกินปลิ้นเป็นธรรมชาตินะครับบริเวณหูเหรียญนะครับเห็นไหมครับ จะเป็นร่องนะครับเห็นไหมครับซึ่งเกิดจากการกระแทกเกิดจากการปั๊มนะครับเห็นไหมครับเป็นร่องนะครับ ลึกและกว้างนะครับหูเหรียญรูปทรงนะครับเห็นไหมครับ หูเหรียญของบล็อกนิยมนะครับ นะครับ จะมีเนื้อเกินนะครับปลิ้นเห็นไหมครับมาทางด้านหลังนะครับ นะครับบริเวณขอบเหรียญเห็นไหมครับ ซึ่งเกิดจากการตัดขอบนะครับเห็นไหมครับ พื้นเหรียญด้านหลังนะครับ บล็อกนิยมจะต้องไม่มีผดเกิดขึ้นนะครับ นะครับให้เราสังเกตให้ดีนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับจะมีสองบล็อกนะครับจะมีด้วยกันสองบล็อกนะครับนะครับ ถ้าเป็นบล็อกผดนะครับบริเวณพื้นเหรียญนะครับก็จะมีเนื้อเกินนะครับเกิดขึ้นเป็นผดเป็นจุดนะครับ เป็นก้อนนะครับเนื้อเกินเกิดขึ้นนะครับ นะครับ บริเวณพื้นเหรียญนะครับ นะครับบริเวณ นี้นะครับแล้วก็อาจจะมีจุดเนื้อเกินสองจุดบริเวณ พื้นเหรียญนะครับ ทางด้านซ้ายนะครับ เกิดขึ้นนะครับถ้าเป็นบล็อกผดนะครับเหรียญนี้จะเป็นบล็อกนิยมนะครับ ให้เราสังเกตนะครับพื้นเหรียญจะไม่มีผดเกิดขึ้นนะครับตึงเรียบนะครับมีความคมชัดนะครับ เห็นไหมครับ บริเวณ องค์พระธาตุนะครับคมชัดเห็นไหมครับ ครับ นสนครศรีนะครับเห็นไหมครับความคมชัดนะครับ เหรียญรุ่นนี้แกะบล็อกได้อย่างสวยงามมากๆนะครับเหรียญพระศิวลีนะครับ ครับ นะครับต่อมานะครับเรามาดูนะครับ บริเวณขอบตัดนะครับทางด้านซ้ายของเหรียญนะครับ เห็นไหมครับให้เราสังเกตนะครับ ร่องรอยของการตัดขอบนะครับ ครับ เห็นไหมครับร่องรอยของการตัดขอบ นะครับ ขอบตัด พระแท้นะครับรูปทรงนะครับ นะครับ ร่องรอยของการตัดขอบนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูขอบตัดนะครับทางด้านขวานะครับ เห็นไหมครับ ร่องรอยของการตัด นะครับ ครับ ขอบตัดชัดเจนนะครับตัดหักนะครับ นะครับมีเม็ดทรายนะครับ ครับเดี๋ยวต่อมาเรามาส่องกล้องแบบชัดๆนะครับ ครับ นะครับตัวณนะครับ ตัวยันจะมีความคมชัดนะครับ เห็นไหมครับ นะครับเป็นแท่งนะครับณมะเห็นไหมครับ มีความคมชัดนะครับ เห็นไหมครับพระนะครับจะมีเส้นแตกคมๆนะครับ ออกจากปลายอักขระเห็นไหมครับ มีเส้นแตกเส้นเนื้อเกินแตกคมๆนะครับ ตัวทะเห็นไหมครับ นูนเป็นแท่งนะครับบริเวณพื้นเหรียญนะครับก็จะมี เส้นเสี้ยนนะครับคมๆนะครับวิ่ง นะครับ ครับ ครับ ความคมชัดนะครับเหรียญนี้ถือว่า ผิวเดิมมากๆนะครับเป็น เนื้อทองแดงนะครับรมดำเดิมๆนะครับเห็นไหมครับความหิ่งนะครับแห้งนะครับของผิว ให้เราสังเกตบริเวณนะครับพื้นเหรียญทางด้านขวาเห็นไหมครับ นะครับ จะเป็นหลุมนะครับไม่เรียบนะครับสังเกตนะครับ นะครับ นี่คือ หลักการพิจารณานะครับเหรียญพระศิวลีนะครับ นะครับ นะครับบล็อกนิยมนะครับเหรียญแท้นะครับ จุดจ่ายตังค์นะครับเห็นไหมครับ ร่องรอยของ ความ คมชัด ของตัวอักขระยันต์นะครับ นะครับให้เรา สังเกตเห็นไหมครับอินะครับ สวาเห็นไหมครับ สุนะครับคมชัดเป็นแท่ง ครับ ครับ พระศิวลีนะครับ เป็นเอกนะครับ พุทธคุณเด่นทางด้านโชคลาภนะครับ หน้าที่การงานค้าขายนะครับ ความเจริญรุ่งเรืองนะครับพระศิวลีนะครับ แม้แต่พระพุทธเจ้านะครับ นะครับ ยังยกย่องให้พระศิวลีนะครับเป็นเลิศนะครับ ทางด้านโชคลาภนะครับ นะครับ ถือว่าเป็นสุดยอดนะครับ ทางด้านโชคลาภนะครับ เห็นไหมครับความคมชัดนะครับต่อมานะครับเรามาดู บริเวณนะครับหูเหรียญนะครับ รูปทรงของ หูเหรียญนะครับ เราต้อง จำนะครับเห็นไหมครับ นี่คือหูเหรียญนะครับ พระศิวลีนะครับของบล็อกนิยมนะครับ เราจำรูปทรงให้ได้นะครับร่องรอยของการเจาะนะครับรูปทรงการโค้งเว้านะครับการยกนะครับ นะครับ นะครับร่องรอยของการปลิ้น นะครับเนื้อเกินนะครับซึ่งเป็นธรรมชาตินะครับเป็นหลักการพิจารณานะครับเหรียญแท้นะครับ เช่าหาอย่างมีสตินะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับให้เรา ทำความเข้าใจนะครับเหรียญจะมีด้วยกันทั้งหมดสองบล็อกนะครับนะครับนะครับเหรียญที่ผมเอามาทำคลิปนะครับเหรียญนี้จะเป็นบล็อกนิยมนะครับซึ่งไม่มีผดนะครับเหรียญนี้นะครับ นะครับ ให้เราสังเกตบริเวณหูเหรียญนะครับเห็นไหมครับ หูเหรียญนะครับรูปทรงนะครับ การโค้งเว้านะครับการยกนะครับให้เราสังเกตว่าบริเวณ รอบหูเหรียญนะครับเห็นไหมครับ นะครับ จะ มีร่องรอยของการกระแทกนะครับนะครับเห็นไหมครับเป็นแอ่งนะครับ เห็นไหมครับ ร่องรอยของการกระแทกนะครับ ความคมชัดนะครับ ครับ ความคมชัดเห็นไหมครับเส้นเสี้ยนบนพื้นเหรียญนะครับ นะครับบล็อกนิยมนะครับ นะครับบริเวณพื้นเหรียญจะต้องไม่มีผดเกิดขึ้นนะครับ นะครับ ครับ นะครับความคมชัด ครับ นะครับความคมชัด ของพระธาตุนะครับความคมชัดนะครับ ของการแกะบล็อกได้อย่างสวยงามมากๆนะครับ ครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูบริเวณขอบตัดนะครับ ทางด้านซ้ายนะครับ เห็นไหมครับ ร่องรอยของการตัดขอบนะครับ นะครับความคมชัดนะครับ ครับ การตัดขอบ ขอบตัดของเหรียญแท้นะครับ นะครับ นะครับให้เรา สังเกตนะครับ นะครับ นะครับ ต่อมานะครับเรามาดูขอบตัดนะครับทางด้านขวานะครับ ครับ ให้เราสังเกตนะครับขอบตัด ตัดเป็นร่องลึกนะครับ นะครับ นะครับเป็นร่องลึกนะครับ ขอบตัด ชัดเจนนะครับ ครับ ตัดหักนะครับมีเม็ดทรายนะครับขอบตัดพระแท้นะครับ นะครับ ครับ ครับ เทคนิคการดูนะครับ เหรียญพระศรีวลีนะครับ บล็อกนิยมนะครับ เบื้องต้นนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ